สวัสดีครับผมฝาง CPUMe นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Huawei Y เก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้เลยผมก็ได้แบตเตอรี่ของ Dissing มาเปลี่ยนเหมือนเดิมครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับว่ามันคือรุ่นไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากเปลี่ยนตามเนาะก็จะได้รู้ว่ามันตรงรุ่นของเพื่อนๆหรือเปล่านะครับนี่อันนี้ก็เป็น Huawei Y เก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับก็จะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับก็แบตเตอรี่ของ Dissing นะครับเราก็มั่นใจได้เนาะเพราะว่าเขามีมาตรฐานมอกนะครับแล้วก็มีการรับประกันให้เราเนี่ยถึงหนึ่งปีเต็มเลยนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ของ Dissing ส่วนในกล่องมันก็จะไม่มีอะไรนะครับมันก็จะมีแค่แบตเตอรี่เนาะแล้วก็จะมี เหมือนเป็นตัวนี้ครับเอาไว้ติดแบตนะเหมือนจะเป็นกาวสองหน้านะครับเอาไว้ติดแบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่องนะครับก็จะมีประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ให้เราทำการปิดเครื่องก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรใดๆเนาะก็ให้เราทำการปิดเครื่องก่อนนี่ครับปิดเครื่องเสร็จแล้วก็มาถอดฝาหลังนะครับฝาหลังเนี่ยจะเห็นว่ามันจะค่อนข้างจะพังเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเก่าละให้เราหาไดร้อนนะครับไดร้อนหรือว่าที่เป่าลมร้อนอะไรก็ได้ครับมาเป่าตรงขอบฝาหลังเนี่ยออกก่อนนะครับเพื่อให้มันสามารถแกะได้ง่ายๆนะครับอันนี้ผมก็เป่าแล้วก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยครับมันก็จะค่อนข้างสภาพจะเก่าหน่อยเดี๋ยวผมค่อยหาฝาหลังใหม่มาเปลี่ยนทีหลังนะครับนี่ครับ พอเราเอาไดร้อนมาเป่าแล้วก็หาอะไรบางๆแบบนี้เนาะมางัดมันออกนะครับมันก็จะออกค่อนข้างง่ายนะครับนี่อันนี้มันจะพังเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเก่าโอเคไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวผมค่อยหาฝาหลังใหม่มาเปลี่ยน เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่กันก่อน นี่ครับผมก็แกะฝาหลังออกแล้วเรียบร้อยนะครับนี่จะเห็นว่าออกแล้วก็จะพังค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาตัวไขควงเนี่ยมาขันนะครับตรงฝาครอบสายแพรออกนะครับเพราะว่ามันจะครอบตรงสายแพรของตัวแกนนิ้วมือครับกับสายแพรของแบตเตอรี่ไว้นะครับเราก็จะขันออกเลยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไขควงสี่แฉกธรรมดาครับขันออกเลย ก็เรียงไว้เหมือนเดิมก็ได้ครับแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเอาตัวสายแพรแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ นี่แล้วก็ตามด้วยสายแพรของแกนนิ้วมือเรียบร้อยครับตัวฝาหลังของเราเมื่อเอาตัวสายแพรแบตเตอรี่ออกแล้วมันก็จะถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้วครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็คือการเอาตัวแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่องครับอันนี้จะออกยากหน่อยนะครับก็ลองหาอะไรบางๆแบบนี้ มางัดๆดูนะครับมันก็จะออกยากหรือว่าถ้าใครมีตัวช่วยนะครับซึ่งผมก็มีอยู่ครับผมจะใช้เป็นสเปรย์ละลายกาวครับจะเป็นสเปรย์ตัวนี้นะครับก็ลองหามาใช้ดูได้เอามาฉีดแล้วกาวนะครับมันก็จะหลุดค่อยๆหลุดออกเลยครับอันนี้คือดีมากๆครับใครที่เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Android ควรที่จะมีไว้นะครับ นี่เดี๋ยวลองทำให้ดู พยายามให้ตัวน้ำยาละลายกาวมันลงไปตรงด้านใต้ของแบตเตอรี่นะครับพอมันไปถูกกับกาวข้างล่างมันก็จะค่อยๆละลายออก แป๊บเดียวครับแทงเข้าไปได้ละโอเคนะครับเมื่อมันหมดก็ฉีดเพิ่มครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปโดนแผงวงจรแล้วมันจะพังนะครับคือตัวนี้มันจะระเหยไปเองครับตัวน้ำยาละลายกาวแล้วก็ไม่เป็นอันตรายเนาะกับแผงวงจรแต่ว่าอย่าให้มันโดนเยอะนะครับเพราะมันอาจจะไปละลายกาวแถวแผงวงจรได้ เรียบร้อยครับนี่ออกมาแล้วนะครับตัวแบตเตอรี่ของเรานี่สภาพข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ออกง่ายครับเรามีตัวช่วยเวลาเราทำอะไรมันก็จะง่ายนะครับนี่อันนี้เป็นแบตเก่าของเขาทีนี้มาดูแบตใหม่นะครับเป็นของ Dissing นะครับนี่ มาดูว่าขนาดจะเป็นยังไง ก็จะเท่ากันเลยนะครับขนาดตัวแบตเตอรี่จะเท่ากับตัวเก่าเลยนี่ครับแบตใหม่อยู่ด้านบนเนาะแบตเก่าอยู่ด้านล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบตัวแบตก่อนนะครับก่อนที่เราจะประกอบเนาะให้เราทำการเสียบแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เปิดเครื่องทดสอบดูก่อนว่าแบตมันปกติหรือเปล่าครับเผื่อมันมีปัญหาเนาะเราจะได้แบบส่งเคลมอะไรทันนะครับก็เสียบแบตเข้าไปเลยครับแบบนี้อ่าเสียบแล้วแล้วเราก็ลองเปิดเครื่องดูนะครับนี่ครับเปิดติดครับก็แสดงว่าแบตเตอรี่มันปกตินะครับไม่มีปัญหาอะไร ในแบตเตอรี่เขาก็จะมีแบตเตอรี่เหลืออยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของผมเหลือประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเคอันนี้ก็คือติดเดี๋ยวผมจะประกอบกลับคืนเลยก็ปิดเครื่องก่อนเนาะอันนี้ผมทดสอบเปิดเครื่องเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ตัวกาวเก่าที่มันอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยมันยึดแบตเตอรี่ผมเข้าไปแล้วเรียบร้อยก็อาจจะไม่ต้องแกะแล้วมาเปลี่ยนเนาะมันจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับนี่ผมก็จะติดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเอาตัวแกนนิ้วมือมาปิดแล้วก็ปิดฝาครอบตัวสายแพรนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่ากาวเก่ามันยึดแบตผมลงไปละนี่ครับอย่าลืมนะอันนี้จะเป็นตัวแฟลชนะครับไฟแฟลชของเขาโอเคครับเดี๋ยวค่อยหาฝาหลังใหม่มาเปลี่ยนก็ติดยึดลงไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับ แล้วก็ ฝาครอบสายแพร ยึดน็อตสองตัว นี่ครับเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาติดตัวฝาหลังนะครับกลับเข้าเหมือนเดิมครับโดยเราจะต้องใช้กาวนะครับกาวผมก็เตรียมไว้ละจะเป็นตัว บี เจ็ดพัน นะครับจะเป็นตัวนี้อ่าแล้วเราก็มาหยอดตรงขอบขอบของตัวเครื่องเลยนะครับขอบพวกนี้หยอดลงไปเลยครับก็ไม่ต้องหยอดเยอะก็ได้ครับกาวนี้มันค่อนข้างที่จะติดแน่นอยู่นะครับสำหรับฝาหลังถ้าเราทาเยอะมันก็จะทำให้เครื่องของเราเนี่ยมันเลอะนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ติดเยอะนะครับ เพราะว่าผมจะแกะเปลี่ยนฝาหลังมันอยู่นะครับ ก็เลยจะแค่ทำให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่ามันทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ ทากาวรอบขอบๆตรงเครื่องเนี่ยนิดนึงครับ ไม่ต้องทาเยอะก็ได้ โอเค ผมไม่ได้ทาเยอะนะครับ ก็ไม่เป็นไร เมื่อเราทาแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาฝาหลังเนี่ยมาประกบลงไปเลยครับ โอเค สุดท้ายจริงๆนะครับพอเราประกบติดกาวเสร็จแล้วก็ให้เราหาหนังยางครับมารัดนะครับไว้สัก สี่ห้า เส้นก็ได้ครับสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับกาวมันก็จะแห้งนะครับจากที่เปลี่ยนมาเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะครับในการเปลี่ยนจุดที่ควรระวังก็คือการแกะนี่แหละครับแกะตัวฝาหลังเนี่ยมันอาจจะทำให้สีลอกเหมือนผมก็ได้นะครับอันนี้ถ้ามันสีลอกก็ต้องหาตัวฝาหลังใหม่เนาะมาเปลี่ยนนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยสั่งซื้อมาทีหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็อย่าลืมเนาะหาหนังยางมารัดไว้ด้วยสักสามสิบนาทีครับมันก็จะแห้งแล้วแล้วก็จะสามารถใช้ได้แล้วเรียบร้อยครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Huawei Y เก้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ทั้งใน YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ทั้ง สอง ช่องทางเลยครับ ถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆ ผมก็จะลงให้เพื่อนๆ รับชมตลอดเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ